วันนี้ที่วัดช่อม่วง ตำบลหนองกระเจ็ด อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี นายเลิศชัย สกลสาวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว ประจำจังหวัดเพชรบุรี โดยให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพ ด้านทันตกรรม ตรวจวัดสายตา การแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย และมอบชุดยาสามัญพระราชทาน เพื่อถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังให้บริการตัดผม ทำหมันให้กับสุนัขและแมว และให้ความรู้เกี่ยวกับสวัสดิการในด้านต่างๆ แก่ผู้ไปรับบริการด้วย ในการนี้ทางคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง พร้อมมอบถุงยังชีพ ประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภค และยาสามัญประจำบ้าน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ